บทที่ 12 ความลับตระกูลหวง เสียงร้องของซูหลันลอยออกมานอกห้องเป็นระยะระยะ ผู้อาวุโสหลายคนที่เพิ่งมาถึงก็พอเข้าใจเหตุการณ์มาบ้าง นี่คือการถือกำเนิดของบุตรแห่งสวรรค์อย่างแท้จริง หลายๆคนต่างแสดงความยินดีกับหวงไท่โดยหวังว่าจะได้รับความโปรดปรานมากขึ้นในอนาคต ขณะนี้จิตใจของหวงไท่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแม้แต่น้อย เขามีชีวิตอยู่มาเกือบ100 ปี และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาละความกังวลบางส่วนไปได้ เขาคิดว่าหลังจากนี้จะปลีกวิเวกใช้ชีวิตฝึกฝนอย่างสันโดษเพื่อทะลวงขอบเขตราชันยุทธ เขาเหลืออีกเพียงครึ่งก้าวเท่านั้น หน้าที่ทุกอย่างเขาจะมอบให้อัครเดชทั้งหมดในภายภาคหน้า นอกจากนี้
ฮึฮึใกล้ถึงเวลากินแล้ว
โดยที่ไม่มีใครได้ยิน หวงไท่แสดงรอยยิ้มฉีกกว้างและสีหน้าประหลาดออกมา มีเพียงผู้อาวุโสคนสนิทของเขาเท่านั้นที่เห็นภาพเหตุการณ์ประหลาดนี้
เมื่อกี้นี้มันอะไร ทำไมแวบหนึ่งข้าเห็นหน้าของสัตว์ประหลาด
ผู้อาวุโสท่านนี้กระพริบตา จากนั้นก็ส่ายหัว ดูเหมือนช่วงนี้เขาจะดูบอลดึกเกินไป
เอาละ ในเมื่อมากันครบทุกคนแล้ว ข้ามีบางเรื่องที่ต้องชี้แจง
หวงไท่พูดขึ้น ผู้อาวุโสหลักในตระกูลเก็บอากัปกิริยาทันที ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องสำคัญ จากนั้นหวงไท่กำชับผู้อาวุโสทั้งหมดให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับชั่วคราว เขาต้องรอให้เด็กน้อยผู้นี้แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ซะก่อนถึงวางใจได้ หากมีศัตรูรู้ว่ามีการให้กำเนิดบุตรกายาสวรรค์ในตระกูลจะต้องเฝ้าระวังการลอบสังหารอยู่ทุกวี่วัน ไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นระดับเซียน
แต่ว่าผู้อาวุโสใหญ่ เหตุการณ์กำเนิดบุตรแห่งสวรรค์ไม่สามารถปกปิดได้
บางคนพูดขึ้นด้วยสีหน้ากังวล
อืม
หวงไท่รูปเคราด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ตอนนี้บนท้องฟ้าเริ่มปรากฏสัญญาณพายุพลังปราณ ซึ่งเป็นสัญญาณของการกำเนิดสมบัติล้ำค่า
ตั้งแต่วันนี้กระจายข่าวออกไปซะ ว่าตระกูลหลักได้ให้กำเนิดทายาทกายาสวรรค์ ด้วยตัวตนของนพเก้า จะไม่มีใครกล้าทำร้ายตระกูลของเราแน่นอน
หวงไท่ตัดสินใจแล้ว ด้วยตัวตนระดับจักรพรรดิต่อให้ตระกูลฉินส่งมือสังหารมาก็ไม่สามารถหลุดรอดจากสายตาหลานชายของเขาได้ ยกเว้นเสียแต่อีกฝ่ายจะส่งจักรพรรดิยุทธเร้นกายมาเสียเอง ภายในห้องการแพทย์ ท่ามกลางหมออาวุโส สามพ่อแม่ลูกคอยให้กำลังใจอยู่ตรงกลาง ซูหลันไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ต่อให้เป็นการฝึกเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็ตาม ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว แม่หมอเหงื่อออกเต็มศีรษะ นางกำลังค้ำหัวเด็กออกมา
ซูหลัน เจ้าอดทนอีกหน่อยนะ
นพเก้าคอยนวดมือให้กำลังใจอยู่ข้างเตียง ขณะที่นางรู้สึกไม่อยากทนอีกต่อไป นางก็สัมผัสได้ถึงฝ่ามือที่อบอุ่นโดยมีพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตจักรพรรดิยุทธคอยปรับสภาพร่างกายของนางอย่างช้าๆนางรู้สึกเหตุการณ์นี้ประหลาดเป็นอย่างมากไม่ถึงหนึ่งวันนางก็กำลังจะกลายเป็นคุณนายของตระกูลหวงไปเสียแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน เสียงร้องของเด็กก็ได้ดังออกมากระจายไปถึงด้านนอก
สำเร็จแล้ว ผู้อาวุโสใหญ่ยินดีด้วย
ช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ผ่านไปแล้ว ทำให้ทุกคนรู้สึกหายกังวลเป็นปลิดทิ้ง
หืม เกิดอะไรขึ้น นี่มันเหตุการณ์ปลุกกายาใช่หรือไม่
บางคนอุทานออกมาชั่วชีวิตเขาไม่เคยเห็นเช่นนี้มาก่อน โดยปกติผู้ที่ปลุกกายาจะทำได้ก็ต่อเมื่อฝึกฝนจนครบเงื่อนไขแล้วเท่านั้น แตกต่างจากทารกผู้นี้ที่ปลุกพรสวรรค์หลังคลอดออกมา
ข้าไม่อยากจะเชื่อจริงๆ
สัมผัสเช่นนี้มันคือกายาเซียนอย่างแท้จริง หวงไท่รู้สึกเวียนหัว ในประวัติศาสตร์ตระกูลหวงไม่เคยให้กำเนิดอัจฉริยะระดับนี้มาก่อน ปรากฏการณ์ฟ้าดินเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนนอกห้องโถงทำตามคำสั่งหวงไท่กระจายไปปิดล้อมตระกูลหวงทุกทิศทาง หากมีผู้บุกรุกสังหารให้สิ้น ไม่ต้องมีความปราณีใดๆขณะเดียวกัน ในห้องการแพทย์ทารกน้อยกำลังส่องแสงสีแดงลอยอยู่กลางอากาศทำให้บริเวณโดยรอบถูกเผาไหม้โชคดีที่นพเก้าอยู่ด้วยเขาปิดกั้นพลังทั้งหมดเพื่อไม่ให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นเด็กทารกก็ลอยเข้าหาอ้อมแขนของซูหลัน ตรงกลางหน้าผากของทารกน้อยเกิดสัญลักษณ์ดอกไม้สีชาติขึ้น มันคือกายาสีชาติจริงๆ ซูหลันรู้สึกปิติยินดีด้วยน้ำตานางไม่คาดคิดว่าสิ่งที่สามีของนางพูดออกมาจะเป็นความจริงความเชื่อใจที่นางมีต่อนพเก้าเริ่มเพิ่มขึ้น ด้วยคุณสมบัตินี้บุตรชายของนางจะสามารถสืบทอดราชบัลลังก์ได้โดยไร้ข้อกังขา
บุตรชายละ ฮ่าฮ่า ข้าได้หลานชาย
อัครเดชโอบกอดภรรยาด้วยความยินดี
เจ้ายังจำเป็นต้องพักฟื้นอยู่ กินนี่ซะก่อน ข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีพลังเพียงพอหล่อเลี้ยงทารกน้อยคนนี้
นพเก้าหยิบโอสถฟื้นฟูสภาพร่างกายระดับ7ออกมา1ขวด ไม่ สิ่งนี้มันล้ำค่าเกินไป ซูหลันรู้สึกตกตะลึง ผู้ชายคนนี้นำของมีค่าเช่นนี้ออกมามอบให้ได้อย่างไร มันคือโอสถฟื้นฟูระดับ7ต่อให้เป็นราชวงศ์ก็จะเลือกใช้ในสถานการณ์เป็นตายเท่านั้น
ฮ่าฮ่า เจ้ารับไว้เถอะ เจ้ากำลังดูถูกความร่ำรวยของสามีผู้นี้มากเกินไป
เขาหยิบโอสถออกมาอีกขวดจากช่องทรัพยากร จากนั้นก็ยัดใส่มือของนางโดยไม่มีความหวงแหนแม้แต่น้อยซูหลันรู้สึกงุนงง อย่างไรก็ตามนางเลิกคิดมากแล้วยอมกินแต่โดยดีเมื่อนพเก้าป้อนให้นางยังคงนอนโคจรพลังปราณเพื่อฟื้นฟูร่างกาย แล้วคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปในชีวิตดี นางยังควรไปโรงเรียนอยู่หรือไม่ตอนนี้นางเป็นแม่คนแล้วแต่ก็ยังอยากไล่ตามความฝันไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกที่รัก เราจะตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าอย่างไรดี หวงไม่ถามสามีของนาง
นพเก้า เจ้าควรตัดสินใจ
อัครเดชยกหน้าที่นี้ให้นพเก้า เขาตั้งชื่อคนไม่เก่งนัก แม้แต่ชื่อไทยของนพเก้าก็ต้องให้ภรรยาตั้งให้
ต่อไปนี้ บุตรชายข้าจะมีชื่อว่า
หยุดเลย เจ้าคงไม่ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าแดงใช่หรือไม่ หวงเม่ยพูดขัดขึ้น นางรู้สึกว่าเซนส์การตั้งชื่อของนพเก้าห่วยพอๆกับพ่อของเขาที่ชอบเอาสถานการณ์ตรงหน้ามารวมกัน
ซูหลัน เจ้าเป็นคนตั้งให้เป็นอย่างไร
นพเก้าหันไปถามภรรยาใหม่ผู้นี้ เขาไม่ต้องการกระตุ้นอารมณ์มารดาของเขา ข้าคิดว่า เจ้าควรชื่อสูไทหยาง นางคิดชื่อนี้ไว้สักพักแล้ว
ไท่หยางหรือ ดี ดี
อัครเดชไม่รู้ว่ามันเหมาะหรือไม่ แต่เขาคิดว่าดีกว่าให้เขาสองพ่อลูกตั้งกันเอาเอง
พวกเราออกไปกันเถอะ ปล่อยให้พวกเขาใช้เวลาด้วยกันบ้าง
อัครเดชรู้สึกว่าควรปล่อยให้หนุ่มสาวได้ปรับความเข้าใจกัน โดยไม่รั้งรออีกต่อไป ทั้งห้องเหลือเพียงนพเก้า ซูหลัน และบุตรทารก
เจ้าถามมาได้เลย ข้าจะบอกทุกอย่าง
นพเก้ารู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกต่อไป เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าคือซ่งอี้หาน นางถามคำถามที่อยากรู้ที่สุด
ข้าเกิดมาพร้อมกับเนตรหมื่นสวรรค์
นพเก้าอธิบายโดยปรุงแต่งบางส่วนให้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับระบบ สรุปแล้วเจ้ารู้แต่แรกว่าข้าเป็นใคร ซูหลันรู้สึกคำอธิบายนั้นแปลกๆ หากเขารู้ตั้งแต่แรกทำไมก่อนหน้านี้ตลอด4 ปีถึงตามหาเรื่องนางตลอดเมื่อนางอยู่กับฉินโหย่วเอ๋อ
ข้า
หากให้บอกไปมากกว่านี้ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมา เขาเลือกที่จะเงียบไว้ พวกเขาแลกเปลี่ยนคำถามกันต่อไปเพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้น มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ในเมื่อทั้งคู่มีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยากันแล้ว
เจ้าจะทำอย่างไรต่อไป คิดจะกลับไปที่ราชวงศ์หรือไม่
นพเก้าถามคำถามที่สำคัญที่สุดก่อน ตอนนี้ยัง ข้าต้องการแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ก่อน นางวางแผนว่า เมื่อทะลวงเข้าสู่ขอบเขตราชันยุทธ นางจะหวังพึ่งความสัมพันธ์กับตระกูลฉินเพื่อไล่ต้อนพี่ชายของนางลงสู่ราชบัลลังก์ ตอนนี้ กษัตริย์ประชวรอย่างหนักยังอยู่ในอาการโคม่า พี่ชายของนางใช้โอกาสนี้ยึดครองบัลลังก์และไล่เข่นฆ่าพี่น้องทุกคนที่ต่อต้าน นางก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน นางไม่สามารถยอมรับได้ หากให้คนโหดเหี้ยมเช่นนี้ปกครองประชาชน มันมีแต่จะนำไปสู่ความอดอยาก และการนองเลือด
อืม ไม่เป็นไร หากเจ้าเปลี่ยนใจเจ้าสามารถอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ หรือหากเจ้าต้องการยึดบัลลังก์คืน ก็อย่าลืมว่ายังมีข้าอยู่ด้วย ตอนนี้ข้าอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิยุทธ์ขั้นสูงสุด
นพเก้าพูดถึงพลังอำนาจในชาติที่แล้วโดยไม่ปิดบัง อะไรนะ ต้องรู้ก่อนว่า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในราชวังอยู่ในระดับจักรพรรดิยุทธขั้นสูงสุดเช่นกัน โดยมีหัวหน้าอัศวินที่รับใช้พ่อของนาง และราชครูขององค์ชายลำดับที่หนึ่ง สามีของนางผู้นี้เพิ่งจะอายุ 18 ปีเท่านั้น มันน่าเหลือเชื่อเกินไป ต่อให้ฝึกปรือตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาก็ไม่ควรจะแข็งแกร่งได้รวดเร็วขนาดนี้ หากให้เวลาอีก10 ปี นางเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือของเขา นางจะสามารถกำราบทุกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้เจ้ามีสมบัติมากแค่ไหน หลังจากนางพูดไปแล้ว นางก็รู้สึกเขินอาย นางเพิ่งมาถึงที่นี่วันเดียวก็ขอดูทรัพย์สินของฝั่งสามี มันถือเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจหรือไม่ เป็นโอกาสดีที่จะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ เขาหยิบสมบัติล้ำค่า โอสถศักดิ์สิทธิ์ระดับต่างๆออกมาเรียงรายต่อหน้านาง ซูหลันถึงกับอ้าปากค้าง เหตุใดสามีของนางถึงได้ร่ำรวยเช่นนี้
เจ้าพักผ่อนต่อสักหน่อยเถอะ เดี๋ยวที่เหลือข้าจะให้แม่บ้านรับช่วงต่อเอง
นพเก้าไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อน และก็ไม่สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ก่อนเขาจากไปเขาหยิบโอสถระดับ5ขึ้นไปมากกว่า10 ขวดใส่มือของนางแล้วเดินจากไป เขาทำกับสิ่งของมีค่าเช่นนี้ราวกับให้ค่าขนมอย่างไรอย่างนั้น ที่ห้องโถงอาหาร วันนี้ทุกคนก็มาประชุมกันอีกครั้ง แต่รอบนี้เจ้าภาพหลักเป็นหวงไท่ เขาเริ่มพูดถึงการวางแผนของหวงไท่ทันที สาเหตุที่เขาไม่เชิญตระกูลสาขามาด้วยเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะมีคนทรยศอีกหรือไม่
ฮึม วางแผนควบคุมศพบรรพบุรุษอย่างนั้นรึ พวกมันสมควรตายจริงๆ
ผู้อาวุโสทุกคนคิดว่าหวงไท่ล้ำเส้นเกินไป นอกจากนี้ยังร่วมมือกับพรรคมาร ในสถานการณ์เช่นนี้มีทางแก้ไขเดียวคือการล้างบางตระกูลสาขาที่สองออกไปเท่านั้น หลังจากประชุมเสร็จ พวกเขาวางแผนว่าจะมุ่งตรงไปยังตระกูลสาขาที่สองทันที พวกเขาไม่รู้ว่าพรรคมารจะลงมือกระทำเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตาม ตระกูลหลักของพวกเขามีจักรพรรดิรุ่นเยาว์ การกำจัดอีกฝ่ายคงไม่ใช่เรื่องลำบากอะไร
แย่แล้ว หวงไข้หนีไปแล้ว
ผู้อาวุโสที่เป็นหน่วยสอดแนมคนหนึ่งบุกเข้ามา
อะไร
พวกเขางุนงง อีกฝ่ายมันรู้ได้อย่างไร หรือมีคนทรยศในหมู่พวกเขา
หนีไปทั้งหมดกี่คน
หวงไท่สั่งให้ทุกคนหยุด การสงสัยบุคคลรอบตัวในสถานการณ์เช่นนี้มีแต่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ศัตรู
มีทั้งหมด12คนที่หนีไป ส่วนใหญ่เป็นผู้อาวุโสต่างๆและหวงอี้เฟย
หน่วยสอดแนมรายงาน
ดูเหมือนผู้ทรยศทั้งหมดจะหนีไปแล้ว เราจะเอาอย่างไรต่อ
ทุกคนไม่กล้าตัดสินใจ ได้แต่มองดูหวงไท่ หวงไท่ไม่พูดอะไร เพียงเอามือตบโต๊ะด้วยมือทั้งสองข้าง ความหมายก็คือให้กำจัดทุกคนในตระกูลสาขาที่สองให้หมดสิ้น
ผู้อาวุโส ที่สุสานมีอะไรผิดปกติหรือไม่
อัครเดชพูดขึ้น เขากลัวว่าอีกฝ่ายจะใช้สถานการณ์วุ่นวายนี้ในการขโมยศพออกไปทำหุ่นเชิด
เราจับตาดูอยู่ตลอด ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ
หน่วยสอดแนมโดยตามกฎจะมี3คน โดยทั้ง3คนจะรายงานสถานการณ์ทุกพื้นที่ที่รับหน้าที่เฝ้าระวังในทุกหนึ่งก้านธูป ซึ่งเป็นกฎที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากไม่ทำตามก็เตรียมโดนเชือดได้เลย เขาจึงมั่นใจว่าจะไม่มีคนทรยศในหน่วยงาน อย่างไรก็ตาม ทุกคนยังไม่วางใจ หลังจากส่งผู้อาวุโสหลักส่วนหนึ่งไปตรวจสอบ ส่วนใหญ่ได้บุกเข้าไปในตระกูลสาขาที่สองทำการสังหารคนทั้งหมดและกระจายข่าวไปยังตระกูลสาขาทั้งหมดที่เหลือ เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู นพเก้าก็สังเกตอยู่รอบนอกเช่นกัน ดูเหมือนหวงไข่และหวงอี้เฟยจะถูกบุคคลภายนอกที่มีทักษะเร้นกายช่วยออกไป บางทีอาจเป็นหัวหน้าพรรคเหยี่ยวทมิฬ เขาเชื่อว่ามันต้องมีสมบัติล้ำค่าบางอย่างที่พรรคมารต้องการติดมือหวงไข่ไปด้วย หลังจากรุ่งสางการดำเนินการต่างๆได้สิ้นสุดลง ต้องบอกว่าการจัดการของทุกคนทำได้อย่างหมดจด ในตระกูลสาขาทุกอย่างสะอาดหมดจดขาดเพียงไร้ศพผู้คนเท่านั้น ไม่รู้ว่าพวกเขาใช้วิธีการใดจึงจัดการได้โดยไม่เหลือเลือดสักหยดตามพื้นดิน หวงไท่ประกาศเรื่องการทรยศของตระกูลสาขาที่สองและมอบฉันทะในการดูแลหอเก็บคัมภีร์ให้กับตระกูลสาขาที่สี่ ตามจริงเขาอยากจะเลือกสาขาที่สามเช่นกัน แต่เพราะวันก่อนอีกฝ่ายถูกลงโทษตามกฎตระกูลไปแล้วทำให้ตอนนี้ไร้เสาหลัก เขาต้องปล่อยให้ตระกูลสาขาที่สี่ที่อ่อนแอกว่าสาขาที่หนึ่งฝ่าฟันสถานการณ์ช่วงเติบโตนี้ไปเอง พวกเขาตระกูลหลักเป็นเพียงเสือที่ต้องดูสุนัขกัดกันเท่านั้น ตอนนี้เรียกได้ว่าเหลือเพียงสองตระกูลสาขาเท่านั้นสำหรับตระกูลสาขาที่สามที่มีผู้อาวุโสปรุงยาระดับ3ดาวขั้นสูงหนึ่งคน พวกเขาเองก็ไม่อยากทำให้ขุ่นเคือง เพราะมีโอกาสที่อีกไม่กี่ปีผู้อาวุโสท่านนั้นจะก้าวเข้าสู่ระดับ4ดาว หากอีกฝ่ายจากไปเพราะความโกรธ ต่อให้เป็นตระกูลหวงก็ไม่สามารถห้ามได้ ไม่มีใครในเมืองเวสสุวรรณกล้าละเลยการเคารพนักปรุงยาระดับกลาง ในตึกร้างแห่งหนึ่งของเมืองเก่าที่ถูกอสูรทำลาย หวงไท่กำลังเทน้ำยาลงบนแผลสดที่แขนขวา ครั้งนี้โชคดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขาไม่มีเวลาพาคนในครอบครัวออกมาได้ เขาหวังเพียงแค่พี่ชายของเขาจะมีความเมตตาอยู่บ้าง เนื่องจากทุกคนในตระกูลสาขาที่สองเป็นผู้บริสุทธิ์เกือบทั้งหมด นอกจากผู้อาวุโสบางส่วนแล้ว มีเพียงเขาและหลานชายเท่านั้นที่กระทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้ จู่ๆก็มีเงาดำปรากฏออกมาจากพื้น โดยไม่มีการให้ซุ้มให้เสียงแม้แต่น้อย หวงอี้เฟยชักกระบี่ออกจากฝักเตรียมลงมือ
ช้าก่อน
หวงไข่ยกมือซ้ายขึ้นห้าม อีกฝ่ายคือหัวหน้าพรรคเหยี่ยวทมิฬ หากไม่ใช่เพราะสหายผู้นี้แจ้งข่าวให้เขาทราบ เขาคงจบสิ้นไปแล้ว
ของได้เอามาหรือไม่
น้ำเสียงของเหยี่ยวทมิฬยังคงเย็นชาเช่นเดิม
ของอยู่ที่นี่ เจ้ายังคงไม่ลืมข้อตกลงใช่หรือไม่
หวงไข่พูดขึ้นด้วยสีหน้ากังวลราวกับว่าอีกฝ่ายอาจกลับคำพูด ตอนนี้พวกเขาไม่มีที่ให้ไปแล้ว เขาจึงได้แต่ใช้บันทึกลับเล่มสีดำมาเป็นข้อต่อรอง สิ่งนี้ถูกเก็บผนึกไว้ชั้นบนสุดของหอเก็บคัมภีร์ มีเพียงหวงไท่เท่านั้นที่มีกุญแจเพื่อนำออกมาได้ เมื่อ10 ปีก่อนหลังงานเลี้ยงฉลอง เขาได้แอบสับเปลี่ยนเป็นของปลอมไป เขาเคยเข้าไปเปิดดูหนังสือเล่มนี้หลายครั้ง อย่างไรก็ตาม ทุกหน้าล้วนว่างเปล่า แม้แต่ตอนนี้ก็ยังมิอาจมีใครรู้ความลับของมันได้
ข้าขอสัญญาในนามพรรคเหยี่ยวทมิฬ
ต่อให้อยู่ในพรรคมารเขาก็เป็นคนมีหลักการ เหยี่ยวทมิฬไม่เคยผิดคำพูด เนื่องจากเขาต้องรักษาชื่อเสียงเพื่อการขายข่าวกรอง เหยี่ยวทมิฬหยิบหนังสือลับที่ลอยมาหา จากนั้นเขาหยดเลือดลงไป ไม่นานก็ปรากฏภาพอักขระลึกลับในหน้าหนังสือ
เจ้าทำสิ่งนี้ได้อย่างไร
หวงไข้รู้สึกงงงวย วิธีนี้เขาก็เคยใช้มาก่อนเช่นกัน แต่มันไม่ได้ผล
มีเพียงสายเลือดตระกูลหลักเท่านั้นที่สามารถปลดผนึกเนื้อหาได้
เหยี่ยวทมิฬได้เปิดเผยเรื่องสำคัญขึ้น
เจ้าว่ายังไงนะ
เวลานี้หวงไข้และหวงอี้เฟยระแวงสุดขีด สิ่งนี้เป็นกับดักที่ร่วมมือกันโดยเหยี่ยวทมิฬและสาขาหลักหรือไม่
ฮึ ปัญญาอ่อน
เหยี่ยวทมิฬรู้สึกว่าสองคนนี้ถูกไล่ล่าจนมีอาการหลอน ทั้งสองปู่หลานรู้สึกอาย หากอีกฝ่ายต้องการจับตัวพวกเขามันไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องยุ่งยากเช่นนี้เลย แต่ต่อมาเขาก็หยุดคิดเพราะเขาเก็บความสงสัยไว้ไม่อยู่ เหตุใดอีกฝ่ายถึงมีสายเลือดตระกูลหลัก เป็นไปได้ไหมว่าอาจเป็นลูกนอกสมรสของผู้อาวุโสบางคน เหยี่ยวทมิฬไม่สนใจตอบคำถาม เขาพูดประโยคชวนงงงวยในรอบที่สองขึ้น
พวกเจ้าโชคดีที่ไม่ถูกหวงไท่จับตัวไป ไม่เช่นนั้นพวกเจ้าคงจะถูกกินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก
เหยี่ยวทมิฬเปิดเผยความจริงอันน่าประหลาดออกมา หวงไท่กับหวงอี้เฟยเพียงสบตากันครู่หนึ่งแล้วหันไปมองเหยี่ยวทมิฬ พวกเขาไม่คิดจะถาม เพียงรอฟังคำอธิบาย ดูเหมือนจะมีความลับบางอย่างที่น่ากลัวที่พวกเขาไม่รู้มาก่อน ทันใดนั้น พวกเขาเห็นลูกศรสีแดงทะลวงเข้าไปที่อกซ้ายของพวกเขา มันทะลวงเข้าไปที่หัวใจทันที ความเร็วระดับนี้พวกเขาสองคนไม่สามารถตอบสนองได้ทัน
เจ้า
หวงไข้มองไปที่เหยี่ยวทมิฬด้วยสายตาเดือดดาล เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายพยายามจะฆ่าปิดปากพวกเขา ไม่นานจากนั้นทั้งคู่ปู่หลานก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเข้าไปทำลายเส้นเมริเดียนของพวกเขา มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิต
ท่านปู่ ช่วยข้าด้วย
หวงอี้เฟยที่อ่อนแอที่สุดล้มลงไปกับพื้นในท่าทางชักเกร็ง เขาน้ำตาไหลและกระอักเลือดออกมา เขาไม่คิดว่าจะต้องมาตายอนาถเช่นนี้ ไม่รอให้เขาพูดต่อ ส่วนต่างๆของร่างกายเริ่มปูดบวมราวกับลูกโป่ง หวงอี้เฟยถูกระเบิดเป็นชิ้นๆ เศษเนื้อและอวัยวะกระจายไปทั่ว
ไม่
หวงไท่ตะโกนออกไปด้วยเสียงแหบพร่า ผู้มีพรสวรรค์ที่เขาใช้ความพยายามชุบเลี้ยงมากับมือได้ถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตา จะไม่ให้เขาเสียใจได้อย่างไร จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เดิม หวงไท่ก็ถูกระเบิดเป็นชิ้นๆเช่นกัน
Huh?
เหยี่ยวทมิฬรู้สึกประหลาดใจ เขาสาบานได้ว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เสียงร้องประหลาดปรากฏขึ้นอีกครั้งพร้อมนกหัวโตสีแดงสองตัว มันกำลังบินออกมาจากศพของทั้งคู่ด้วยการขยับปีกเล็กๆ จากนั้นพวกมันก็หันไปมองที่เหยี่ยวทมิฬ เหยี่ยวทมิฬรู้สึกขนลุก เขาคาดการได้ว่าพวกมันทั้งคู่น่าจะอยู่ในขอบเขตผู้พิทักษ์ยุทธขั้นสูงสุด ห่างจากเขาที่เป็นขอบเขตราชันยุทธขั้นต้นเพียงก้าวเดียว
ข้าขอถามว่าสหายเป็นใคร
เหยี่ยวทมิฬถามออกมาพร้อมชักกริชออกมาโดยซ่อนไว้ด้านหลัง เขาต้องการตรวจสอบดูว่าอีกฝ่ายเป็นมิตรหรือศัตรู
บอกความลับของหนังสือลับมาแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป
เสียงลึกลับในอากาศพูดขึ้น
อา
เหยี่ยวทมิฬรู้สึกประหลาดใจ แค่นั้นเองหรือ ด้วยความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายสามารถกำราบเขาได้ด้วยซ้ำ ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ได้มาร้าย ตามจริงนพเก้าต้องการฆ่าอีกฝ่ายเช่นกัน ด้วยศาสตร์มืดลึกลับ เขาสามารถช่วงชิงความทรงจำจากวิญญาณอีกฝ่ายได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาเปิดใช้งานเนตรหมื่นพิภพเขาก็เกิดเปลี่ยนใจ เขาไม่คิดว่าจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายเช่นนี้ ค่าสถานะของเหยี่ยวทมิฬ ภัทรชนน อายุ 36 อายุขัย 666 ปี เขตแดน ราชันยุทธขั้นที่2ขั้นต้น ค่าพลังปราณ 124,000 เมตร ทักษะการต่อสู้ มวยไทยรัตนห้าธาตุ วิชาสวรรค์ขั้นสูง เลียนแบบธรรมชาติ วิชาเซียนขั้นสูงสุด ย่างก้าวเทพรัติการ วิชาเทพเจ้าขั้นต้น อัญเชิญเทพโลหิต วิชาเซียนขั้นสูง เคล็ดวิชา เทพเงารัติการ วิชาเทพเจ้าขั้นต้น พรสวรรค์ นักฆ่าแต่กำเนิด พลังเทพ 0 โชคชะตา บุตรแห่งโชคชะตา รายละเอียด หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในตระกูลหวงเมื่อ 20 ปีก่อน เพื่อไม่ให้เป็นเครื่องสังเวยของหวงไท่ เขาจึงหลบหนีออกมาจากตระกูล หลังจากเร่ร่อนเป็นเวลา 5 ปี เขาใช้ชีวิตเป็นนักฆ่าขององค์กรเหยี่ยวทมิฬ ด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นและผลงานการสังหารข้ามขอบเขต ส่งผลให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้นในโลกมืด ด้วยเหตุนี้ทำให้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคเหยี่ยวทมิฬสั่นคลอน เขาจึงถูกตามล่าโดยหัวหน้าพรรคแล้วหลงเข้าไปในมิติสืบทอดของเทพเจ้ารัติการ หลังจากเขาได้แสดงศักยภาพ เขาถูกเทพเจ้ารัติการรับเลือกให้เป็นผู้สืบทอด หลังออกมาจากมิติสืบทอดพร้อมมรดก เขาได้สังหารหัวหน้าพรรคคนเก่าและขึ้นมาแทนที่ ดูเหมือนบุตรแห่งโชคชะตาคนที่3จะอยู่ไม่ไกลจากเขามากนัก ถ้าไม่นับซูหลันและบุตรของเขา อีกฝ่ายก็นับเป็นคนในอดีตครอบครัวของเขาด้วย เขาจำได้ว่าสมัยเด็กพ่อของเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยมีพี่ชายมาก่อน แต่อีกฝ่ายเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แต่จากข้อมูลของระบบมันบอกว่าอีกฝ่ายเป็นพี่ชายร่วมสายเลือดของเขา
ผู้อาวุโส
เหยี่ยวทมิฬรู้สึกสั่นสะท้าน เขารู้สึกเหมือนมีมือนับไม่ถ้วนกำลังลูบไล้ตามร่างกายของเขา
ศักยภาพของเจ้าไม่เลว วันนี้ข้าอารมณ์ดีเล็กน้อย เจ้ารีบบอกข้อมูลเรื่องบันทึกลับมาเสีย เรื่องนี้เป็นความลับในตระกูลหวง ข้าไม่สามารถให้ผู้อื่นรับรู้ได้
เหยี่ยวทมิฬปฏิเสธ
เจ้าพูดอย่างกับว่าเจ้าเป็นคนตระกูลหวง
นพเก้ารู้สึกพูดไม่ออก ทำไมอีกฝ่ายพูดแบบไม่ปิดบังพื้นหลังเช่นนี้
ผู้อาวุโส ข้าก็เป็นคนตระกูลหวง
เขาหวังว่าอีกฝ่ายจะจากไปดีๆ เขาคาดว่าอีกฝ่ายอาจจะอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิยุทธ อย่างไรก็ตามด้วยวิชาลอบเร้นของเขา ถ้าไม่ได้อยู่ในระดับเทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ หากเขาต้องการหลบหนี
งั้นก็ช่วยไม่ได้
นพเก้าพูดขึ้นก่อนจะระเบิดพลังธาตุทองออกมา
รูปแบบที่ 8 อสุรากลืนสวรรค์
มีเงาหนึ่งพุ่งออกมาจากด้านหลังเหยี่ยวทมิฬ เหยี่ยวทมิฬหันหัวกลับไปแล้วปลดปล่อยหนึ่งในกระบวนท่าหมัดของมวยไทยรัตนะห้าธาตุทันที
เชือดเฉือน
เหยี่ยวทมิฬระเบิดพลังธาตุลมออกมา หมัดของเขาปรากฏรูปลักษณ์ของหัวช้างที่มีงาแหลมคมพุ่งออกไป หมัดของเขาส่งเสียงแตกหัก เขากระเด็นออกไปไกลกว่า 30 เมตร บนพื้นดินปรากฏร่องลึกจากรอยเท้าของเขา
แข็งแกร่งมาก
เหยี่ยวทมิฬมั่นใจว่าอีกฝ่ายเพียงยื่นกรงเล็บออกมาโดยใช้พลังเพียงเล็กน้อย เดี๋ยวก่อน ทำไมท่านั้นถึงรู้สึกคุ้นเคยยิ่งนัก หลังรู้สึกตัว เขาจ้องไปที่ร่างของคนผู้หนึ่ง แสงจันทร์เผยออกมาจากหมู่เมฆเผยให้เห็นถึงชายหนุ่มผู้สง่างามผู้หนึ่งกำลังเดินออกมาจากใต้ร่มไม้ด้วยสองมือไพร่หลัง